สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ แล้ววันนี้เฟิร์สก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำถั่วแดงกวนกันค่ะสำหรับถั่วแดงกวนสูตรนี้นะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะใช้ความหวานจากธรรมชาติ ซึ่งมาจากอินทผลัมนั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะดีต่อสุขภาพแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เราแค่ต้องการถั่วแดง อินทผลัม แล้วก็กะทินะคะ สูตรนี้เฟิร์สใส่กะทิลงไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ขนมของเรามีความหวานมันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกะทินะคะ ก็สามารถใช้น้ำแทนได้เลยค่ะสำหรับถั่วแดงกวนนะคะ เราก็สามารถทานเปล่าๆได้เลย หรือว่าจะนำไปใส่ไส้ขนมต่างๆก็ได้ค่ะ สามารถนำไปใส่ไส้ในขนมปัง ไดฟูกุ บัวลอย หรือเบเกอรี่ต่างๆนะคะ หรือว่าขนมต่างๆเลยที่สามารถใส่ไส้ลงไปได้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไส้ถั่วแดงนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้นำไปใส่ในขนมที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายอาทิตย์เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยเฟิร์สอยากให้เพื่อนๆลองสูตรนี้มากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นถั่วแดงกวนที่เฟิร์สแช่ข้ามคืนแล้วนำมาต้มแล้วนะคะ ครั้งนี้เฟิร์สใช้เป็นถั่วแดงเม็ดเล็กนะคะ แต่ว่าใช้เป็นถั่วแดงเม็ดใหญ่ก็ได้เช่นกันค่ะ และเราก็จะนำอินทผลัมนะคะมาผ่ากลาง แล้วก็เอาเมล็ดออกมาค่ะ สูตรนี้เฟิร์สใช้ทั้งหมด 20 เม็ดนะคะ สำหรับเฟิร์สก็จะหวานพอดีเลย เพราะว่าเราจะไม่กินหวานมากนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะให้หวานน้อยกว่านี้ก็สามารถลดปริมาณลงได้ หรือถ้าอยากได้หวานกว่านี้จริงๆก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ เพราะเราใช้เป็นอินทผลัมนะคะ น้ำตาลจากธรรมชาติค่ะ และเราก็จะนำมาใส่ผสมกับถั่วแดงนะคะ ทำให้เขามีความนิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ตอนที่ถั่วแดงยังร้อนๆอุ่นๆอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ เฟิร์สใช้กะทิ 200 มิลลิลิตรนะคะ สำหรับสูตรนี้ เฟิร์สก็ไม่ได้เทน้ำต้มถั่วแดงออกนะคะ ปล่อยให้เขาซึมผสมกันไปค่ะ เพราะว่าเราจะนำไปปั่นต่อนะคะ จะได้ปั่นได้ง่ายขึ้นถ้าเขามีน้ำอยู่นะคะ และเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ เราก็นำฝามาปิดไว้ทำให้อินทผลัมนิ่มขึ้นนะคะ จากอุณหภูมิความร้อนในหม้อ พอเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในเครื่องปั่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีความอุ่นๆอยู่นิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ทำการปั่นให้เขามีเนื้อเนียนเดียวกันเลยค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะไปตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมลงไปในกระทะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกวนกันนะคะ เราจะทำให้เนื้อถั่วแดงมีความข้นขึ้นแล้วก็หนืดขึ้นนะคะ เหมาะที่จะนำไปใส่ในไส้ขนมต่างๆนะคะ จะไม่เหลวแบบนี้นะคะ ตอนนี้จะเหลวอยู่นะคะ แต่ว่ากวนไปสักพักก็จะมีความข้นขึ้นค่ะ นี่นะคะผ่านไป 10 นาทีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน การทำถั่วแดงกวนก็จะใช้เวลาในการทำนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าคุ้มและอร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เฟยก็ใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีนะคะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนื้อที่หนืดกว่านี้เกาะกันกว่านี้นะคะ ก็สามารถกวนต่อได้เลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ว่าอยากได้ประมาณไหน แต่พอเขาเย็นตัวแล้วก็จะมีความจับตัวกันมากขึ้นนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ภาชนะที่ต้องการเลยค่ะ สำหรับคนชอบถั่วแดงอย่างเฟิร์นนะคะ ก็จะชอบกินแบบนี้มากๆเลยค่ะ สามารถตักกินเล่นๆได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะนำไปใส่ในขนมก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะจัดให้เขาสวยงามนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เฟิร์นก็จะชอบนำไปใส่ในโดรายากินะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาสูตรมาฝากนะคะ ทุกคนรออีกนิดนะคะ ถั่วแดงกวนสูตรนี้นะคะนำไปใส่ไส้ขนมอร่อยมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนไส้ถั่วแดงกวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลย ยังไงเฟิร์สก็อยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ สูตรนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้เฟิร์สก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย